มาติดตามดูลักษณะอากาศหน่อยค่ะ บางพื้นที่ตอนนี้เริ่มมีฝนโปรยปลายแล้ว
ค่ะ
ทางด้านของกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะคะ ก็ได้มีการติดตามการคาดการณ์สภาพอากาศค่ะของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ประกาศเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะในพื้นที่ภาคใต้ฉบับที่ 1/2566 ค่ะ กองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือว่ากอนช.นะคะได้ติดตามการคาดการณ์สภาพอากาศกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างมีแนวโน้มที่จะมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นค่ะก็ทำให้ในช่วงวันที่ 6-8 มกราคม 2566 บริเวณภาคใต้นั้นมีฝนตกมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะพบพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังน้ำท่วมนะคะรวมไปถึงสถานการณ์น้ำในช่วงวันที่ 6-11 มกราคม 2565 ค่ะสำหรับพื้นที่ที่เฝ้าระวังเสี่ยงน้ำหลากน้ำท่วมขังนะคะก็ประกอบไปด้วยในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงจังหวัดสงขลาจังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลานะคะในส่วนของจังหวัดยะลานี้จะให้ระวังในพื้นที่ของอำเภอรามันค่ะและจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะในส่วนของพื้นที่เฝ้าระวังระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันนะคะรวมไปถึงระดับน้ำล้นตลิ่งบริเวณแม่น้ำสายหลักและลำน้ำสาขาของแม่น้ำตาปีแม่น้ำปากพนังแม่น้ำตรังคลองชะอวดแม่น้ำสายบุรีแม่น้ำปัตตานีแม่น้ำบางนาราและแม่น้ำโกลกค่ะก็ขอให้พี่น้องประชาชนรวมไปถึงภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องติดตามตรวจสอบซ่อมแซมแนวคันบริเวณริมแม่น้ำและเร่งกำจัดสิ่งของกีดขวางทางน้ำเตรียมแผนรับสถานการณ์น้ำหลากเตรียมความพร้อมบุคลากรเครื่องจักรเครื่องมือรวมถึงความพร้อมระบบสื่อสารสำรองเพื่อบูรณาการความพร้อมให้ความช่วยเหลือได้ทันทีค่ะในส่วนของพี่น้องประชาชนก็ต้องเฝ้าระวังในส่วนของสถานการณ์นะคะอย่างใกล้ชิดติดตามข่าวสารผ่านทาง
ค่ะ
เรียกว่าส่วนราชการในพื้นที่อย่างใกล้ชิดด้วยเพราะว่าในช่วงของวันที่ 6 ไปจนถึง 11 เนี่ยมีฝนตกอย่างแน่นอนโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดยะลาของเราวันนี้ก็เริ่มมีฝนให้ได้เห็นกันแล้วด้วยค่ะ